การตกแต่งภายในอุโบสถชั้นสาม ความหอมของดอกไม้ทิพย์ที่มีกลีบและเกสรอันประณีตบริสุทธิ์ในแสนโกฏจักรวาลนำมาบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพดานประดับด้วยดาวเพดาน กรอบกลึงเป็นลำอ้อ ภายในทำเป็นกระบะย่อมุมไม้สิบสอง ดาวประธานและดาวบริวาร สลักไม้ปิดทองประดับกระจกทั้งเพดาน คือ ปั้นหล่อเป็นลายตะข่ายประจำยาม ปลายสองข้าง เป็นลายกรวยเชิงซ้อนหลายชั้น ทาสีและปิดทอง เพดานปีกนกทั้งสองตับ ทำเป็นกรอบลูกฟักย่อมุมไม้สิบสอง ภายในทำเป็นลายตะข่ายติดประดับลายดอกจอก และประจำยามขนาดเล็กตรงจุดตัดของตะข่าย สลักไม้ปิดทองประดับกระจกทั้งเพดาน เสาแปดเหลี่ยมรับขื่อกลางอาคาร ปั้นหล่อเป็นลายพุ่มข้าวบิน นุ่งเชิงเสาด้วยลายกรวยเชิง บัวหัวเสาเป็นบัวโถหรือบัวตูม คอเสาเป็นลายกรวยเชิง คานต่างๆตกแต่งด้วยลายตะข่ายดอกไม้ เชิงปลายคานรวมทั้งเสาตุ๊กตา เป็นลายปั้นหล่อและลายฉลุปิดทอง ผนังทำเป็นกรอบลูกฟัก เลียนแบบเครื่องไม้แบบฝาลูกฟักสายบัว ด้านล่างเป็นลูกฟักตีนช้าง ด้านบนเป็นลูกฟักคอสอง ภายในกรอบลูกฟักเป็นลายดอกไม้ใบไม้ หน้าต่างเป็นกรอบล้อกรอบเช็ดหน้า ด้านบนทำเป็นซุ้มเรือนแก้ว ภายในซุ้มฉลุลายปิดทอง ห้องสุดท้ายของห้องใต้คือกลางอาคาร ด้านทิศตะวันตก ประดิษฐานพระตรีโลกเชษฐ์ พระพุทธรูปประธานปางมารวิชัย หน้าตักกว้างห้าศอก หนึ่งคืบเก้านิ้ว หรือสองเมตรเก้าสิบห้าเซนติเมตร สูงแปดศอกแปดนิ้ว หรือสี่เมตรยี่สิบเซนติเมตร ฐานชุกชีล้อมด้วยรั้วหัวเม็ดทรงมัน หลังรั้วปักกระจัง ท้องขื่อและเสาคู่หน้าพระประธาน ทำเป็นลายรวงผึ้ง ข้างเสาติดสาหร่าย ปลายเป็นรูปพญานาค สลักไม้ปิดทองประดับกระจก ด้านหลังพระประธานกรุไม้กั้นเป็นฉาก ด้านบนสุดตั้งแต่ระดับท้องขื่อลงมา เขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังรูปเทวดากำลังบูชาพระประธานภายในเส้นสินเทา ภายใต้เส้นสินเทาลงมาจนจรดพื้น ที่รองรับฐานชุกชี ทาสีแดงน้ำตาลหม่น ฉลุลายปิดทอง เป็นลายดอกไม้ร่วง ทั่วทั้งผนัง ลูกฟักตีนช้างด้านล่างฉากผนัง ปิดทองลายฉลุรูปกลวยเชิง ในกรอบตีนช้างเป็นรูปลายต้นไม้ทิพย์ ด้านบนของอุโบสถประดับตกแต่งเป็นพิเศษด้วยเรื่องราวเนื้อหาของดอกไม้ เพดานประธาน เพดานปีกนก ช่องอุดหน้าปีกนก สาหร่าย รวงผึ้ง รั้วหัวเม็ดทรงมันกั้นพระประธาน ล้วนแกะสลักไม้ปิดทองประดับกระจกทั้งสิ้น ส่วนเสา คือ คาน และผนัง เป็นลายบางๆเทคนิคปั้นหล่อ ทาสีปิดทองประดับกระจกเช่นเดียวกัน ภาพจิตรกรรมฝาผนังบนฉากหลังพระประธาน ภาพเทวดา คนธรรพ์ ฤาษี และพรหม อยู่ในพื้นที่สามเหลี่ยมเหนือเส้นสินเทา เนื้อหาของภาพแสดงถึงเทวโลก พรหมโลก และจักรวาล โดยใช้รูปพระอาทิตย์และพระจันทร์เป็นสื่อสัญลักษณ์ แทนค่าความไพศาลของจักรวาล ความบริสุทธิ์ ความรุ่งเรืองไพบูลย์ นำมาเป็นเครื่องบูชาพระพุทธเจ้า โดยใช้รูปดอกไม้ร่วงที่โปรยลงมา แสดงถึงความหอม ลมอากาศเป็นสื่อกลาง ที่ทำให้เทวโลก พรหมโลก และจักรวาล เชื่อมโยงลงมายังโลกมนุษย์ อันเป็นที่ประทับของพระตรีโลกเชษฐ์ในอุโบสถ จิตรกรรมบนคอสอง ตรงด้านแป หรือด้านยาวของอุโบสถ ใช้เส้นสินเทา หยักแบ่งเนื้อที่ของด้านคอสองออกเป็นสองส่วน ด้านบนของเส้นสินเทา เป็นลายช่อดอกไม้ทิพย์และหงส์ แสดงถึงทิศเบื้องบนและสวรรค์ ใต้เส้นสินเทา เป็นเทพชุมนุม จัดวางภาพหมู่ของพรหมคู่ เทวดาคู่ ยักษ์คู่ ฤาษีคู่ คนธรรพ์คู่ นักสิทธิ์คู่ วิทยาธรคู่ และนาคคู่ นั่งประนมมือ ทำอัญชลีหันหน้าไปทางพระประธาน ล้อมรอบด้วยลายดอกไม้ร่วง ภาพจิตรกรรมทำเป็นภาพนูนต่ำ ปั้นหล่อด้วยปูนซีเมนต์ นำขึ้นไปติดประกอบบนพื้นคาน แล้วจึงเขียนระบายสี ตัดเส้นทั้งภาพอีกขั้นตอนหนึ่ง ประติมากรรมพระประธานบนอุโบสถชั้นสาม พระพุทธรูปประธานปางมารวิชัย พระตรีโลกเชษฐ์สมประสงค์ออกแบบให้หน้าตักมีลักษณะกว้าง พระบาททั้งสองซ้อนเหลื่อมกันเล็กน้อย เส้นรอบนอกหากลากตั้งแต่ปลายเข่าทั้งสองด้าน ผ่านหัวไหล่ ผ่านพระเศียร แล้วไปรวมบรรจบกันเป็นมุมที่ยอดของสามเหลี่ยมที่รัศมีแล้ว ตำแหน่งหัวไหล่ จะดึงเส้นข้างของสามเหลี่ยมให้อ่อนเข้าด้านใน คล้ายเส้นจอมแหของจั่วแบบไทย เพื่อสร้างความรู้สึกและบรรยากาศของสมาธิ คือการตั้งมั่น เน้นความเป็นศูนย์เดียวคือ เอกัคคตารมณ์ ความมีจิตใจแน่วแน่ อยู่ในอารมณ์เดียวกัน อันเกิดจากสมาธิขั้นสูง มีความสงบตั้งมั่น ลักษณะรูปแบบของประติมากรรมที่กำหนดให้เกิดความสัมพันธ์กับเนื้อหาของการทำสมาธิแบบอานาปานสติ อันเป็นสมาธิภาวนาด้วยวิธีกำหนดลมหายใจเข้าออก ตามแบบแผนของการภาวนาขั้นสูง เนื้อหาทางนามธรรมนี้ ถูกนำมาจัดเป็นองค์ประกอบทางความงามให้กับงานประติมากรรมพระประธาน ด้วยรูปทรง จังหวะที่มีความสอดคล้อง ระหว่างส่วนของร่างกาย อันเป็นอุปกรณ์ของอานาปานสติภาวนา คือจมูก ริมฝีปากบน หน้าอก ท้อง สะดือ และท้องน้อย อวัยวะเหล่านี้วางอยู่ในแนวดิ่งของร่างกาย อันเป็นโครงสร้างระบบแผนผังของการกำหนดลมหายใจ ลักษณะของไหล่ที่กว้าง แขนและมือยาว เพื่อสร้างความรู้สึก แบกรับ โอบอุ้ม เอื้ออาทร ป้องกันภัย พระเศียรโตและพองเล็กน้อย คล้ายดอกบัวตูม เม็ดพระศกซึ่งเป็นขมวดแหลม พุ่งออกไปรอบๆ หน้าผากค่อนข้างกว้าง ทำให้ดูสว่างไสว รู้สึกได้ถึงความมีปัญญา ความรุ่งโรจน์ ตรงโคนพระรัศมี ประดับด้วยดอกมณฑาลบ รองรับดอกบัวบาน